สวัสดีค่ะ วันนี้หลินจะมาเปรียบเทียบกระเป๋า สอง รุ่นนะคะ ก็คือเป็น Chanel Phone Bag ทั้งคู่เลยค่ะ อันนี้จะคล้ายทรง Chanel Woc นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น Phone Bag นะคะอันนี้นะคะเป็น Holo สองเก้าแนวตั้ง อันนี้เป็น Holo สามหนึ่งแนวนอนค่ะ มาเริ่มใบสีชมพูนะคะ ใบสีชมพูใบนี้นะคะ เป็นหนังคาเวียร์อะไหล่เป็นทองวินเทจนะคะ แล้วก็ตัวกระเป๋าเขามีแม่เหล็กเปิดมาด้านหน้าช่องใส่ของหนึ่งช่องนะคะ ด้านบนเป็นช่องซิปนะคะ ตัวตรงนี้เป็นทำเป็นปั๊ม Chanel แล้วก็มีหนังตรงนี้นะคะร้อยรูดซิปออกมานะคะ เปิดเป็นช่องโล่งๆสองช่องนะคะ ใส่ของได้จุเลยค่ะ ใส่มือถือได้ สองสาม เครื่องเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังเป็นโล่งๆนะคะ ตัวสายนะคะเป็นสายใหญ่หนา แล้วก็มีที่รองบ่านะคะ ตัวขยายข้างได้นะคะ ตัวขนาดนะคะ ตรงนี้จะความสูง เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ สี่นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ขยายได้ถึง สองนิ้วครึ่งค่ะ เวลาสะพายนะคะ ก็จะสะพายไหล่ได้ประมาณนี้นะคะ cross body ได้ ถ้าสะพายไหล่ก็จะยาวไปนิดนึงนะคะ ตัวสายไม่สามารถปรับระดับได้นะคะ นอกจากว่าเราจะเอาตัวคล้องสายแล้วมาหดเอาเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่รุ่นสีเขียวต่อนะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะเอ่อรุ่นนี้จะคล้าย Chanel Woc นะคะ ตัวเป็นเปิดแป๊กด้านหน้า แม่เหล็กหนึ่งช่อง สามารถใส่มือถือ Pro Max ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นช่องซิปอีกหนึ่งช่อง เปิดออกมา สามารถใส่การ์ดได้สามใบนะคะ แล้วก็มีซิปซ่อนหนึ่งช่อง แล้วก็ใส่แบงค์ได้ในช่องนี้นะคะ แล้วก็มี pocket หลังหนึ่งช่องค่ะ ตัวสายนะคะ ถอดออกไม่ได้เหมือนกัน ตัวรุ่นนี้อะไหล่เป็นอะไหล่ Life Gold นะคะ ไม่มีสายรองบ่า แต่ว่าตัวสายเนี่ยนะคะ เวลา cross body แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ สั้น สั้นกว่าตัวสีชมพู แล้วก็เวลาถ้าสะพายไหล่นะคะ ถ้าคิดว่ายาวเกินไปเราสามารถทบสายได้ ตัวทบสายก็เราคล้องเข้าไปข้างในหน้าฝาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทบสายแล้วก็สะพายไหล่ได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเอ่อจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ความยาวเจ็ดนิ้วนะคะ ความสูงเอ่อสี่นิ้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ ถ้าความจุใกล้เคียงกันอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะจุมือถือได้ประมาณหนึ่งเครื่อง แล้วก็ใส่แบงค์ใส่บัตรได้มากกว่า แค่นั้นเองค่ะ ค่ะ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันที่น้ำหนักนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายใหญ่กว่านะคะ แล้วก็เป็นโซ่หนา ดังนั้นก็อาจจะหนักกว่านิดนึง ส่วนนี้เป็นโซ่สายที่บางกว่า ก็เบากว่านิดนึงค่ะ แต่ถ้าเทียบว่าอะไรจุกว่า ใบนี้จะจุได้มากกว่า เพราะว่าขยายข้างได้ถึง สอง นิ้วครึ่ง ซึ่งใบนี้ได้แค่นิ้วครึ่งเองค่ะ แล้วก็อันนี้จะใส่มือถือได้แค่ประมาณหนึ่งเครื่องบวกบัตร แล้วก็เงินสดนิดหน่อยนะคะ ส่วนใบนี้สามารถจุได้เยอะกว่า แต่ใบนี้ก็แลกมาที่น้ำหนักสายที่มากกว่านะคะ แล้วก็ข้อเสียอันนี้ต้องระวังเวลาเปิดปิดฝานะคะ อาจจะทำให้หนังย่นได้นะคะ แต่รุ่นนี้มันเป็นซิปทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องหนังย่นนะคะ สำหรับใครที่ชอบเน้นสไตล์ไหนก็แล้วแต่ชอบได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย